ครับพี่น้องได้ยินบ่ครับเสียงปลาห้อง อ๋อโต โอ้ โอ้สุดยอดเลย เคยได้สูงสุดจักโลพอ
เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่
เทื่อหนึ่งครับ
ประมาณสามสี่โลนี่
สามสี่โล อ๋อโต สิบกว่าโลนี่แหละเนาะ ป้าตีพอขึ้นมาเด้
บาดถือกุดไปไกลเนี่ยจังหน่อย
โน่ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาเบิ่งปัญหาปลา ริมน้ำโดม ได้หลายอยู่บ่ครับนี่มาได้เศร้าคนเนาะ
บ่บ่แม่นมาแต่เช้าเลยมาของไหน
แล้วมาวังไหนนี่ เมื่อคืน ฝนทะเลฝนตกแห้งสุดยอดเลยเมื่อคืนนี้
งวดก่อนนะฝนงวดก่อน เอาบ่ได้ไปนะ
ถ้าน้ำหลายๆนี่คือได้หลายเลยบ่พอ ครับ นี่ปลาตัวในกระชังนี่พี่น้อง ตรงไฟพวกนี้ กุละสี่หาโลอะไรนี่นี่ในกระชังนี่ครับ คุณคนเต็มๆอยู่ครับ ฤดูการหาปลาครับช่วงนี้
ได้ละแฮนอยู่ไสคือบ่ขึ้นมาจักเทื่อ
โอ้ยถาเบิ่งรถ เออถาเบิ่งรถหิวข้าวนั่งกินข้าวถาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวก็พอดอกแค่นั้น
มันมันมันรอบนี้ เอาเบิงพอแล้วกำลังดึงแหขึ้นมาครับ
มันคือดีตตัด
ปาโต
โอ้
ปาโตพี่น้อง เต็มเต็มเลย
แฮนสองเส้น
แต่จอมบ่บ่พี่บ่ได้เผา
โอ้บ่ขาดเลยนี่เนาะ บ่ขาดเลยครับ
แม่นี่
ปาโต โอ้
นี่ไงนี่อ่ะ
สามสี่เทื่อนี่ก็พ่อคุ้มเลย พูดไปละ
ไปก่อนไปก่อน
เอาเบิ้งทางนี้ก่อนครับ ทางนี้ก่อน เบิ้งฝีมือทางนี้ก่อนครับ อันนี้กับบ่พลาดคือกัน โอ้
เออ
โอ้สุดยอดเลย
ใครแล้วซ้ำก็ได้
เอาเบิ่งเพิ่นเอาปลาอ๋อ คุณ
เรื่องนี้ ทางต้องพดออก
เคยได้สูงสุดจักโลพอ
เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่
เทื่อหนึงครับ
ประมาณสามสี่โลนี่
สามสี่โล
เออ
รวมๆกันก็ได้หลายสิบโลแล้วเนาะ
เออประมาณสิบกิโลนี่ละได้ก็เมื่อ บ่ได้หลายดอกบ่ได้เป็นร้อยจักเทื่อเลย
โอ้
โอ้ย หมู่เขาเสียไปจักแล้วผู้
อุ่น
ไม่แล่นแล้วเว้ย
ปุ่นทางปุ่นกำลังหวานแหครับพี่น้อง โอ้ฝนมาอีกละ
ไฟมันก็มอดก่อน
ไปไปไป ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่
ฮอนเลยฮอนเลยโอ้ย โอ้ยอีกเลย โอ้ยผมดึงได้ยังห่าวอยู่คุณได้ถือบ่ ฮะห่าวอยู่คุณบ่
นะโมได้
โอ้
ตัวใหญ่เลยเหรอ
อันนี้นี่คือเสียงปลาห้องมันบ่นี่
ออกนี้ใกล้ๆเงียง
เสียงวึ้งวึ้งคล้ายๆผึ่งเสียงผึ่งเสียงหยังนี่ครับ
จักแต้มจักแต้ม
อ๋อทูนี่ได้หลาย
แล้วถือว่าอะไรดอกพวกนั้น
อ๋อโถ
เสียสะ
พูน
เสียละละเสียละละ เสียแหละ
ส่งขามฟังมาส่ง
ครับน้ำโดมกำลังขึ้นครับฝนกำลังตกมา
อดได้บ่เนาะอดได้บ่เนาะ ว้า
พูน ทางพุ่นคือสิหมานเนาะ
ท่านไหนเนี่ย
พูดเห็นบ่
เบิ่งซื่อๆก็มันคือจะว่าเป็นหยังมันเป็นผู้ชายอันนี้ก็คือจะว่า
เสียงปลาห้องได้เนาะ เสียงปลาห้องอีหลีครับพี่น้อง
ไม่กล้าห้อง
เสียงวึ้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 งคือจังเสียงผึ่งนี่
บักโตหาอยู่นี่บ่ บักโต
นี่ใจ
มันอยู่ใจหรอ
บ่ใจนี่
ฟัง
เออ นี่ละโคตรนี่ละ
บ่แม่นติดแหพอเบิดนั่นบ่นั่น
ฮะ
บ่แม่นติดแหพอเบิดนั่นบ่ <laughs> เสียงปลาห้องอยู่ ครับพี่น้องใครเคยได้ยินเสียงปลาห้องไหมครับ เสียงคล้ายๆผึ่งนี่ครับผึ่งฝูงผึ่ง แห่งตอนนั่งแรกแห่งห้องไร้กว่านี้ตอนนี้เข้ามาสิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงแล้วครับ
ว่านแหบาทนึง ดาแหก็ได้
ในกระติกนี่บ่ปลาพอ บ่แม่น
ผมไปว่านแหได้บาทนึง
<laughs> บาทเดียว โอ้ทางนี้เต็มกระชังแล้วตัวนี้เนาะ
น้อยนึงเนี่ยน้อยนึง
ครับพี่น้องได้ยินบ่ครับเสียงปลาห้อง เสียงปลาห้องครับ คุณพี่น้อง ปลาวิเต็มเต็มอยู่ในกระชังครับ เสียงปลากับห้องมาเป็นช่วงเป็นช่วง คุณ ปลาวิทอยู่ในกระชังครับ ตอนนี้กำลังปลดปลาใส่กระชังครับ ป้าตัวทางนี่หมานเนาะ พี่น้อง ในกระชังนั่น หลายอยู่บ่ครับ
หลายอยู่ เนี่ยอยู่ครับ
ครับ
บ่ได้ ฮ้อนแดด
ป้าโตเป็นสิบกว่าโลนี่น่ะเนาะ ป้าโตพี่น้อง โอ้คักคักคัก
เฮ้ยยังไปยังไง
พูดเต็มเต็มอยู่ ไปต่อครับ ผู้หมานกับหมานมือนี่ <laughs> ผู้บ่ได้กับบ่ท่านได้พ่อโตอยู่กับมี
ลงน้ำก้นได้น้ำก้น
<laughs> ได้น้ำกลหมูเขาหมูเขามาได้เสาก็ได้หลายครับ ป้าตีพอขึ้นมาเด้
บาดถือพุดไปไกลเนี่ยจังหน่อย
โน่
แล้วก็อบตมันมาบ่
เนี่ย
ปลาขึ้น ฟังอยู่บ่
ทางพุ่นก็ติดแหเต็มๆอยู่ครับ
เราปลาบึกก่อน
ปลาบึกหวานอยู่ฝั่งก็บ่หวาน ไม่ไม่แรกมันหวานอยู่เรือมองคนเสียที่
เบิ่งครับ อันนี้วานเทือแรก อ่า ติดบ่ครับ นั่นนู่นน่ะเทือแรกก็ยังติดเหรอ
โอ้ถึงตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เอ้ามาแม่
โอ้ย พ่อเพิ่นหมานแล้วเด้นี่
วานวานพี่น้องวานวานกัน
<laughs>
อ้าได้เหี้ยปีนไปตั้งแต่